สรุปได้ง่ายๆเลยนะคะทุกคนนั่นคือ NotebookLM ค่ะ ไม่ได้ถูกออกแบบมานะคะ เพื่อให้เป็นสารานุกรมที่รู้ไปซะทุกอย่าง แต่เป็นผู้ช่วยส่วนตัวของคุณค่ะ ที่จะช่วยคุณอ่านช่วยทำความเข้าใจข้อมูลที่คุณมีอย่างมากมาย ให้มีความละเอียดและเป็นระบบมากขึ้น NotebookLM ค่ะ จะทำให้คำตอบของคุณนะคะมีความแม่นยำและน่าเชื่อถือมากขึ้น จะช่วยให้คุณค่ะ เป็นผู้เชี่ยวชาญ และที่สำคัญนะคะนั่นคืออ้างอิงได้จริง จะทำให้คุณค่ะสามารถที่จะย้อนกลับไปหาแหล่งข้อมูลที่คุณอัปโหลดไปได้เสมอทำให้งานวิจัยของคุณหรือรายงานของคุณมีน้ำหนักและน่าเชื่อถือมากขึ้น นี่คือเหตุผลทรงพลังนะคะที่ว่าทำไมเจ้า NotebookLM ค่ะ ถึงเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังและต่างจาก เอ ไอ อื่นๆ นั่นเอง พิมเชื่อว่าทุกคนนะคะได้เรียนรู้ถึงเบื้องหลังการทำงานของ NotebookLM ในวิดีโอนี้แล้วนะคะ ซึ่งจะทำให้คุณค่ะเข้าใจว่าเจ้า NotebookLM ค่ะ คือสมองที่สองของคุณ ที่จะมาทำให้การทำงานของคุณนะคะ รวดเร็วมีประสิทธิภาพและเกิด productivity มากขึ้นสำหรับท่านใดค่ะที่ต้องการเจาะลึกถึงวิธีการใช้ NotebookLM ตอนนี้ค่ะ Speak Spark เรามีคอร์สเรียนที่มีชื่อว่า NotebookLM หนึ่งศูนย์หนึ่ง เคล็ดลับใช้ เอ ไอ เพิ่ม productivity การทำงานและการเรียนรู้ในอนาคต ซึ่งจะเป็นคอร์สเรียนนะที่จะมาเปลี่ยนเกมของคุณ เราจะพาคุณค่ะเจาะลึกเครื่องมือสุดอัจฉริยะจาก Google นี้ค่ะ ที่จะช่วยให้คุณใช้ประโยชน์จาก เอ ไอ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพทั้งในการทำงานและในชีวิตส่วนตัวของคุณ ให้คุณได้เรียนรู้ในแบบที่คุณไม่เคยจินตนาการมาก่อนสำหรับท่านใดนะคะที่ฟังวิดีโอนี้ค่ะ เป็นคลิปความรู้ตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ เรามีราคาพิเศษให้กับคุณจากราคาเต็มคอร์สเรียนนี้ค่ะ สองพันห้าร้อย บาท ลดพิเศษค่ะสำหรับคุณที่ฟังวิดีโอนี้ตั้งแต่ต้นจนจบเท่านั้นค่ะ เหลือเพียง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น คุณสามารถสมัครได้แล้ววันนี้ค่ะที่เพจ Speak Spark Present for Future Speak Spark ค่ะ เราขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะที่ฝึกฝนการใช้งาน เอ ไอ และการพูดนำเสนอต่อหน้าสาธารณะทุกท่าน คุณสามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับเพจของเราได้แล้ววันนี้เพื่อติดตามความรู้ดีๆแบบนี้เกี่ยวกับ เอ ไอ และเทคนิคการนำเสนอค่ะ